ครับ 6:21 น.คุณผู้ชมฮะนี่เกือบจะครบ2ปีเหตุที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่หนองบัวลำพูจำได้ไหม
จำได้
นี่ก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อุดรธานีมีคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้ามาดูครับ
เบเยอร์จับมือ 60 พันธมิตรสายอสังหาริมทรัพย์ ประกาศพันธกิจ Net Zero Mission พร้อมเปิดตัว Paint Carbon Cal แอปคำนวณ carbon footprint จากการใช้สีทาอาคารรายแรกในไทย ชูแนวคิดมุ่งพัฒนาธุรกิจสู่ความยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
โครงการ Future We Future World เนี่ยเราโฟกัสไปที่เรื่องของการนำตัวคาร์บอนเนี่ยกับสีเนี่ยเข้ามารวมในนวัตกรรมเดียวกันเพื่อทำให้สีเนี่ยมีนวัตกรรมที่สามารถลดคาร์บอนได้ช่วยในการลดประหยัดพลังงานได้ต่อยอดไปยังนวัตกรรมอื่นๆสำหรับสีเบเยอร์อีกหลายรายการ